สวัสดีครับพี่น้องนะครับพ้อแล้วผู้สาวฟังลำครับ ผู้สาวฟังลำนะครับ มาพ้อกัน เบิ่งบรรยากาศ เออ โอ้ย นี่แหละ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีกันนี่แหละพี่น้อง หวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา เอาปูเอาแม่เลือกเอาแม่ ถ้าบ่ทันมีผู้ใดมาแม่เลือกเอาแม่ <laughs>
เอาเข็มบ่เมียตัวนี้บ่กลับแม่นบ่
กลับอยู่ครับแม่กลับอยู่ครับสวัสดีครับ
ใส่ละเป็นผู้จังไดล่ะบัดเบิ่งโตสุด
นี่น่ะรถแห่รถแห่
เห็นแต่ในโทรทัศน์
รถแห่
ครับ โอ้ย
อันเห็นเห็นเข็มล่องที่ล่องหาแม่งอยู่แม่หมุนไปไปเบิ่งเข็มอยู่ปากรถทั้งหมด้
โอ ครับครับ
เบิ่งใกล้ๆปานนี้ล่ะเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะ
โอ้มือมืออื่นก็มีติดรถแห่อีกสิ
แม่น มื้ออื่นมีรถแห่ครับแม่ มื้ออื่นก็มีรถ
แห่อยู่ใส่เข็ม
มื้ออื่นไป อั่น ขอนแก่นครับแม่ ไปขอนแก่น
อายุได้เท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสาม <laughs> ครับแม่
โอ้ประทันได้ แถว
โอ๊ย แม่มาถามอายุจ้อจ้อก็อยากอายตอบอยู่ <laughs>
อยากอายเฮ็ดหยัง ว่าท่านเฒ่าดอก
ครับแม่
ใส่สัตว์ยายเลียนดิ
เออเอา
นี่
ๆ
ข้าวพุ่น
ดึงเอาเด้อแม่เด้อ สาด สาดผู้ใดแหน่ดึงเอาเด้อแม่เด้อ เออ เบิ่งพู้นน่ะบรรยากาศหน้าเวทีเราพี่น้องนะครับ
นั่งหนีตัว
แม่นหยังล่ะ
หาวังนั่งตัว
คือหลานชายเฮาวะคือหลาน
ครับ หวัดดีครับหวัดดีครับ <chuckles> ไสล่ะสาดไปไส
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ เพราะว่าพ่อแม่มามันบ่มีศาสตร์นี่เด้นี่
ไส โอ้ หอบสาดมานี่บ่ฮ้วยฟ้าวปูซั้นน่ะ
หอบมาตัว
หมู่มานี่บ่มีหม้องปูเดะนี่
มันมี
เขาโทษดาเขาว่าบ่เอิ้น
ต้องเล่งก่อนว่า
อืม
ได้
โอ้ นี่ล่ะ นี่ล่ะคือแล้ว
เอาตัวจริงตัวคือเป็นตาฮักเถลูก
ปูลงนี่
<laughs> ขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณครับ
คือหลานชายเฮาค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปูลงนี่พวกเจ้า
เอาปูลงนี่แล้วนี่
อืม
นี่ล่ะ
ใกล้หลายปานสิไงเดะ เขาเต้นใส่หั้นอืม
มันสินั่นล่ะนั่นเดี๋ยวเฮา
ใครว่าสิมานั่งอยู่นี่ก็มาเต้นได้
อืม บ่ <laughs> เออ
เดี๋ยว
คันมาเต้นกับปูนี่ล่ะมันจะใกล้หม้องนั่ง
มวนตอนอายุหกสิบได้ลูกหกสิบกว่าสำแม่
โอ้โอ๊ย ครับแม่
บ่ธรรมดาเด้หกสิบกว่าแล้ว
หกสิบบ่นี่ ป๊าด ยังบ่ทันเฒ่าอยู่พี่น้อง เอ
หกสิบ้ดิ
ยพู้นน่ะ พู้นน่ะ
ห่าวตอนหกสิบ
เออ พู้นน่ะยังเป็นสาวอยู่พู้นน่ะ
อยู่ทับสวายค่ะ
โอ๊ย หกสิบพู้นน่ะ ยัง
โอ้
ยังเป็นสาวอยู่
ยเดี๋ยวเขากลับมาอีก มันโทษดาอยู่
อืม
เจ้าจักกูหน่อย
อันใดเกาะแม่
เดี๋ยวจักปีก่อน
<laughs> สี่สิบกว่ากว่านี่ล่ะครับแม่ <laughs> เกิด
เกิดศูนย์หนัง
สองสาม
สองสาม
ครับ
ก่อนลูกชายแม่ชายแม่สองหก
โอ้ ครับแม่ครับ เบิ่งพู้นเจ้าภาพมาแล้วพู้น
สองสาม
<laughs>
เจ้าภาพสวยสวย
แม่นอยู่พู้นน่ะเจ้าภาพมาแล้ว แม่เจ้าภาพ
เจ้าภาพน่ารักมาก
เจ้าภาพสวยน่ารักเป็นกันเองคุยม่วนพร้อมนะครับ
ใช่ค่ะสวยน่ารัก
แม่น ป๊าด สะออนอีแม่เนาะ หกสิบปียังบ่ทันเฒ่าอยู่ เออ เอา พู้นล่ะ
แล้ว
เอ้า ตอนนี้ก็เร่งเวทีครับ เพราะว่ารถลำโพงเพิ่งมาฮอดนะครับ รถลำโพงเพิ่งมาฮอด
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นเอฟ ซี พี่ครับสวัสดีครับ
ฮะ
มาตามมาจากผมตามมาจากรถแห่ครับ
มารถแห่บ่
ครับ โอ้ยฮะหน่วยสองครับ
หน่วยใดนี่ เฮ้อได้ยินเสียงอิหยังบ่อยบ่อยอยู่
ฮะประชุมครับ
อ๋อ บ่กล้าถือกล้องไปดอกคันประชุมน่ะ
อัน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 พวกแม่เขาไปหาหาได้บ่เนาะทางใน
เพิ่นยังประชุมอยู่แหมจักหน่อยจั่งเข้าไป
ประชุมแม่นบ่เพราะว่าได้ของฝากนะ
แม่นแม่น จักหน่อยจั่งเข้าไปครับ
เอาเฮียเขาประชุมอยู่
แม่นเพิ่นประชุมอยู่เพิ่นประชุมอยู่จักหน่อยจั่งเข้าไปครับ
เอาลำต่อดิ
อืม บ่เดะ อุ้ย สวัสดีพี่หนุ่ยครับ
สิกลับอยู่บ่สิกลับอยู่บ่
สวัสดีพี่หนุ่ยกลับกลับกลับ
เฮ้
โอ้ ไปไสน้อบัดนี้ มื้อนั้นเบิ่งเบิ่งเอาค่าซักเสื้อให้เลาก่อน โอ้ติดถุงส่ำนี่ล่ะเอ้าเอ้า
ขอบคุณครับ ให้เอาอันนี้ให้อันนี้
ฮะ
ให้เอาอันนี้ให้อันนี้
ให้เบิดนี่ล่ะ เอ้า
โอ้ยขอบคุณครับ
เอา
เย้
ค่าใส่เสื้อเข้าฉากเพิ่นเด้
ขอบคุณครับค่าใส่เสื้อ
เออ ค่าเสื้อเข้าฉากเพิ่น
พระเอกดังเนาะ
ใส่เสื้อเพิ่นเข้าฉากมื้อนั้น อืม เอาค่าแฟ้บไปซักใหม่ซั้นตั่ว โอ้ย พี่น้อง คัดจมูกอย่าว่ากันเด้อนะครับ เวทีสาวน้อยเรามื้อแลงมีไลฟ์สดครับพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับ นี่ล่ะ
เอาเฮ้ย
<laughs> โอ้ย
กีตาร์ฟ้า
เอ้าผู้ใดนี่
อีหล่า อีหล่า
ฮะอีหลาเรียนเป็นหยังนี่
อีหล่าปลายฟ้าเล่นเป็นหยังนี่
เรียนเป็นหยังนี่ฮะ
อีหล่าเล่นเป็นหยังลูก
เอาบ่ได้ตื่นไปเขาเขา
โอ้เราตื่นมาทัน
เอาไปถามพ่อยุทธดิไปพ่อยุทธอยู่นั่นไป
อืม
ครูปอบอกให้ถามพี่เอมมี่
ฮะ
ครูปอบอกให้พี่ถามพี่เอมมี่
เอาก็สิบ่เบิ่งบ่เบิ่ง เออ ไปถามเอมี่เบิ่งไป
เออเรียนตามสคริปต์
แล้วได้ทัก
ไปหา
ลูกอยู่ไสถามผู้ใดเรียนอยู่
ไปถาม
อืม เพิ่นน่ะคิดฮอดพ่อเพิ่นบ่เออเอาอีหล่า
กับไผ นี่ล่ะรู้จัก
เออ
เราต้องรู้จักความรับผิดชอบจำไว้
อืม ไปอาบอาบน้ำยัง
ทักไปถามแล้ว
บ่
อาบน้ำกินข้าวยังนี่
บ่
โอ
ตอบแทน้ ฮู้เบิด
ไปไปหาอาบน้ำกินข้าวเตรียมตัวอีหล่ะ
เน่าแล้ว
อืม มันบ่เน่าดอกมันฉีดน้ำหอมหอมห่วยๆอยู่
เบิดจัก
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบิดจักขวดก็ยังบ่รู้อยู่
เออ
เอาบ่เป็นหยัง
โอ้ เพิ่นซ้อมตอนนี้พี่น้อง
เออเห็นบ่ซ้อมเพลงนี้
โอ้ เพิ่นยังซ้อมอยู่
ว่าลืมรูดซิปครับ
นี่ล่ะพี่น้องนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับ
โอ้คุณครับ ครับเปลี่ยนสคริปต์ใหม่
ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเด้อพี่น้องนะครับบ่ได้ว่าสิอยู่กับที่คงที่นะครับ
เอาผู้ใดครับ
ปรับเปลี่ยนฉาก ปรับเปลี่ยนการเต้น ปรับเปลี่ยนนั่นนี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ล่ะนะครับ อันนี้ก็คือ นี่นะครับพี่น้อง
โอ้รถใหม่ลงตีเลยเบอร์อะไรเบอร์สาม
ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมสคริปต์ไปเรื่อยนะครับ โดยครูเอนะครับ มาฮอดเต็นท์นี่ เต็นท์ผู้ใดน้อนี่พี่น้อง หน้าคือเป็นจั่งซี้น้อบาดนี้ หน้าคือเฮ็ดยับยับหยือหยือจั่งซี้น้อบาดนี้
ได้พ่อนะจ้ะ
<coughs> ฮึเสียง คือ
ได้พ่อก็ได้แม่
หน้าหยือหยือคือกันเลยสองคนนี่
แม่กันนาขาวอยู่ดอกหักลวกมาแล้วได้พ่อ้
โอ ยพู้นน่ะ อีหล่า หึ ป๊าด เห็นกล้องบ่สวัสดีสะบัดหน้าใส่
ฮายฮันนี่ฮ่า สวัสดีค่ะ
นี่นี่แม่ไปไส
แม่ ไปใส่บุหู
ซ้อมรำติ
ฉันไปใส่ก่อนนะ ไปเหี่ยวจ้ะ
โอ้
เมียน
อยู่นี่ติ
พ่อกับมาพ่อกับมาพ่อกับมานำแม่เราก็เอาเลยเอามานำ
เอาหยังมานำ
อืม ก็เลยปวดเหี่ยว
โอ๊ย ห่อมาตายหยังซั้นคือบ่ไว้บ้าน
นั่นแล้วแม่
ผู้ใดนี่
บอกแล้วแน่
แม่นหยังอีกบาด
เป็นแม่
ฮะ
เป็นแม่ เป็นแม่ตีม
โอ้ ได้หยังกินข้าวนั่น
ลูกสิ้น
โอ้ โอ๊ย หนีดอกให้เขากินข้าวดอกพี่น้องไปหาเต็นท์ใหม่ดอก
มีเขาจ้ะ มีเขาเอา
ไปเต็นท์ใหม่ดอก
คือเบิดคิวเร็วแท้
ฮะ
คือเบิดคิวเร็ว
เอ้า ก็หม้องละนาทีเนาะ
พ่อพ่อขึ้นฉากใด
พอบ่ได้ขึ้น เอ้ นี่บ่ได้ขึ้นฉากมาโดนแล้ว
พ่อคือบ่คืน
นี่บ่ได้เป็นเคยแขกแล้ว
อุ้ยบ่ได้เห็นผู้เฒ่าขึ้นฟ้อนจ้อย
เซาเป็นแล้ว
เอาพ่อบ่คืนติ
บ่เคยขึ้น
เอาคือบ่ให้พ่อคืนจังซี่ล่ะพ่อบอกว่าอย่าเฒ่าอย่าเฒ่า
บ่ได้ขึ้นแล้ว บ่ได้ขึ้นเซาได้ขึ้นแล้ว
พ่อ พ่อเขาบ่ให้พ่อขึ้นบ่
เขาบ่ให้ขึ้น
จะสั่นแล้ว
เขาว่าเฒ่าแล้ว
เอาติ ขนาดปลูกผมมาเนาะ
พอละสิไปเต้นอื่น
ไม่ไหว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาหัวหัว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หัวหัว
นึกว่าจะไปประชุม
เกือบ เกือบเริ่มคลิปบ่ทัน
ฮะ
เกือบเริ่มคลิปบ่ทัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ว่าจะไปจับมืออยู่ดอกคนหลาย
จับมืออยู่ไส
จับมืออยู่แบบนั้น
ตอนไหน
ฮะ
ตอนไหน
ต้นแห่เดี๋ยว
ไปซ้อมมึงอยู่หั่น
แม่
ฮะ
ลาก็ขอจับมือคนด้วยกันมันเด็ดมือล้างให้ละ
มันแอนสิ
เขาบ่ได้เอิ้น เขาบ่ได้เอิ้นมือลาง
ปล่อยอหย่างจังบ่ดีแท้
เขาบ่ได้เอิ้นมือลางเขาเอิ้น
อิหยังสัน
ฮะ
ตีน
เอาดิ
ตีน เอาตีนให้จับยังว่ามือลางอยู่
เต้นจะได้มีหานิ้ว
เอาตีนบ้านไหนมีสามนิ้ว
เต้นจะได้มีหานิ้ว
โอ้
ฮะ
เต้นจะได้มีหานิ้ว
เออนั่น ตีนหมาตัวสามนิ้วน่ะ
ว่าพอพ่อขอจับมือแน่แล้วเด็กเด็กสองขาหลังให้จับ เออบ่เอกนาแหล่ๆก็จับตีนอะไรแขนบ่เอกอะไรตีน
อีหลีบักเอกนาแลๆนี่แหม
เดี๋ยว ไปเบิ่งคลิปแรกเด้อ
เออ
ให้ไปเบิ่งคลิปแรกหนูเด้อ
คลิปอิหยัง
หนูใส่กล่องซัมซุง
เป็นหยัง หน้ามันแหล่ติ หน้ามันแหล่ เฮ็ดบาปน้องเลย มัน มันอยู่ไส มันอยู่ไส
ฮะ คือเป็นไงแต่ว่าบ่เห็นดอกตอนนี้ไปเรียนใหม่อยู่
อุ๊ยนางฟ้า
เทวดาของน้องแม่สวัสดีครับ
นางฟ้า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 
เทวดาไม่คิดถึงหนูหรอก
คิดถึงไงนี่มาหา มาหานางฟ้านะนี่
มาหาหน้านี่เพิ่นว่า
ไม่ได้คิดถึงน้องหรอกเขาเริ่มยังนะคะพี่แก้ว
ฮะ
ยังไม่เริ่ม
ยัง
อันนี้ ยัน
มีใครมานะคะ
ยันเขาลืม
หนูไม่ได้เขียนเด้นั่นหนูติดตะไปผู้จัดการตัวนั้นเป็นคน
เขียนไป ผู้ใดเขียน ไปก็เฮ็ดดีๆนี่
อยากได้ไหม
เฮ็ดหน้าหยือให้
เถียงกันเห็นยังท่านนี้เขาสิว่าผู้เฒ่าเถียงกัน
นางฟ้า มาช่วยอ้ายหน่อยเข้ารุมอ้ายแล้ว
โอ
วิยาวัน้
ยตอนไหนเนาะ
จะสว่าเถอะ
ถ้าหนูไปช่วยหนูก็จะเป็นสามลุมหนึ่งไง
<laughs>
เออได้อยู่
เอิญเขานั่งฟ้า
ได้อยู่นะ
เบอเอิญลูกอีแหล่อีแหล่อีแหล่
เอา
อือ
แต่มันแหล่แหมแหล่ตั้งแต่แม่
โอ้ย ก็ได้พอเนาะ
โอ้ย
ดำตามแม่แม่พาดำ
เออ เบิ่ง
น้อยใจตัวเองเหลืออัน
หมู่เขาบ่พาเปิดแฟลชเปิดหาซะแตก
นั่นแหละ
เอา
แม่นอยู่
กะสิว่าแหล่อีกละ
เออแม่นอยู่ดอกพอเออแม่นแม่นอยู่พอแม่นอยู่
มันอยู่ทางใด ใช้ iPhone ติอ้าใช้ iPhone
เดี๋ยวเดี๋ยวอายุล่ำบ่เนี่ย
โอ้ยพอเขาเขาเขาซื้อมากเขาไทยพอจนหนักกล่องแตกแต่มือพุ่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้เป็นเคยอินเดียเด้
เอ๊ะนี่ฮอดดีเป็น
เอาจริง
อุ้ยคือคอมเมนต์เลยพอบัตรคำนู้นเวลาคอมเมนต์เราเล่าสิลักษณะนี้ล่ะ
ว่าวางไหน
แบบนี้เลย
เอาเจ้าค่ายตะขาบเหรอเจ๊
ค่ายอย่างไรบ่ทันค่ายเด้
ใช่ฮอดดี
ยัง
ไอ้คือว่า
กำลังสิไปหามันอยู่
ลูก
กำลังสิไป
ไป
ลูกศิษย์ฟังใส่ก็
ไป
กำลังสิ
ฟังขวบ
เดี๋ยวก่อนสิประชุมเร็วๆ
ไปหามันอยู่เพิ่นเอิ้นประชุมเอ้าฟ้อนคลิปต่อไปครับพี่น้อง
เร็ว อย่าเฝ้า
เอา
เอ้ากันสิถ่ายกับพากันได้แบบนี้มันพอแล้วแหม
โอ้ยก็บ่เป็นหยังอ้อยอีก
เอาป้าเก่าอีก
เอาก็
พ่ออีกอย่าเฝ้า
ฟ้อนคลิปต่อไปครับพี่น้อง
อย่าเฝ้า
โอ้ย ฟ้อนคลิปต่อไปครับขอบคุณพี่น้อง
พ่ออีกสิบนาที
โอ้ย
จะบอกก่อน
พ้อกันคลิปต่อไป
พ่ออย่าเฝ้าสิบนาทีห้ามกดเด็ดขาด
มันปวดแขน
อีกสิบนาทีพ่อ
มันปวดแขน
จะสั่นละเท่าแล้ว
ฝากกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
กดติดตามครับมื้อนี้มีทีมงานได้นี่พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ จักถึกหน้าไผดอก
พ่ออย่าเฝ้า